เดี๋ยวพ่อใหญ่ถึงเปลี่ยนมุมออก
เอาละพี่น้องครับ
เอาสาม
มาเบิ่งเพิ่นหว่านแหกันนะครับสองปากเลยนะครับ พี่น้องครับ นี่โอ
ไหลไปเถอะใจเดียวเถอะ
้
ถึกทอว่า
เอาละบานี่พี่น้องครับ
ที่สายมันไปถึกทอ
เอามาลุ้นกันเด้อครับบานี่ สิหมานหรือบ่หมานจังใดเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ พี่น้องครับ หว่านลงไปสองสองแหพร้อมกันนะครับ
ขอลงไม่ถอ เรื่องมาป้าหน่อยเถอะ
นะทางนี้เป็นยังไงทางนี้ขึ้นก่อนเลยเนาะครับเนาะทางนี้ ทางนี้ห่าวขึ้นก่อนเลย
โอ้ยของกันคนจะกบเลย
เป็นยังไงเนี่ย
ไอ้กระด้างอยู่ แตนเป็นโยก
เอาพี่น้องครับโอ้ได้อยู่ตัวละ
อ้าว เอาพ่อทายอยู่บ่
เอาได้อยู่ตัวละนี่เอาได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ตัวแหละ
โอ้ ปลาขาว
หลายโตอยู่
ปลาขาวกับปลากากับปลาเข็งเนาะ
กา แม่น
ได้หลายตัวอยู่ตัวนี่อืม
แต่ปากกา
โอ้ยปลากระเดิดมานี่มันปลาเบิดแล้วบ่
เอาละมาลุ้นน้ำพ่อใหญ่เฮาครับบานี่ พ่อใหญ่ได้หว่านปากทอเลยบ่แน่เด้อพี่น้องอาจสิหลายเด้อนี่ มาลุ้นกันครับห่าวมาแล้วครับพี่น้องครับ
มันจะเห็นโปโต
ห่าวมาแล้วห่าวมาแล้วเอ้า พุ่นเห็นดินอยู่เห็นดินอยู่นั่น
ตัวหนึ่ง
นั่นนั่น
จะโดนปากกากันแหละ ถ้าหมู่บ้านนี่เพียนเอ้ยป้าสลิดใหญ่ ถึงมาหอดปีพวกแห้งขาดแห
เนี่ยขาด
โอ
อ่าพอได้ดุนอยู่ดอก
้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อู้ยปากกางามแฮะ
นั่นปากกาใส่ยางงามๆเลยตั้วนี้เออ
โอ ยปวดเศร้าเหล่นปากกากัน
เออ
แขนมือนี่
นี่โอ้ได้อยู่พี่น้องโอ้ตัวนั้นตัวบักใหญ่เนาะปากกาเนาะ
เออ
โอ้
ปากกา
ได้ปากกาหลาย
เอา
นี่ครับพี่น้องครับ เขาคือว่ามันปนแสบคือปลาเข็งนี่เขาว่าแม่นบ่ครับปากกาแม่นบ่
แม่นแม่นหอม หอมดีกว่าหยัง
อืม ปากกานี่บ่
แม่น
ทอดกินกับตำบักหุ่ง
ต้มบะฮุงเออตำเผ็ดๆจ้ำบัดนี้
เออเข้ากันเป็นหยังเลย
เอาเอาลงไปในจะกัก
ครับ
เอาลงไปนี่ โอ้ตาล้วนๆ
เดี๋ยวจะโต
ที่หาตู้
ปากกา
นี่แหละครับพี่น้องครับหม่อง ทำมาหากินของชาวบ้านเพิ่นนะครับ อยู่บ้านโพนดวนตำบลบุสูงอำเภอวังหินจังหวัด Sisaket ครับพี่น้องครับ